สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับแคคตัสอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ สายพันธุ์นี้เนี่ยเขาก็จะเล่นในเรื่องของสีขนของเขานะคะ เพราะว่าสีขนของเขาเนี่ยจะเป็นสีแบบนี้นะคะ จะเป็นสีสันแบบนี้นะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็แต่ละหัวเนี่ยสีเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะเล่นในเรื่องของสีของขนของเขาเนาะ ถ้าสีของเขายิ่งแดงยิ่งสวยเนี่ยราคาก็จะยิ่งแพงนะคะ ต้นนี้ชื่อว่า Rainbow นะคะ Rainbow Cactus นะคะ เรามาดูข้างๆต้นของเขากันนะคะ เห็นไหมคะ สวยมาก กล้องของมุมเกษตรอาจจะไม่ค่อยโฟกัสเนาะ สวยเหมือนกับหางนกยูงเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ แต่ละต้นสีของเขาก็จะไม่เหมือนกันนะคะ อ่ะ เรามาดูต้นนี้กัน หน้าไม้ของเขานะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เรียงกันสวยมากนะคะ บางต้นที่สีชมพูกว่านี้ก็มีนะคะ หัวออกเป็นชมพูแดงเลยก็มีนะคะ แล้วก็ต้นที่เป็นสีเขียวก็มีนะคะ แต่ละต้นสีสันจะไม่เหมือนกันนะคะ หัวนี้ หัวนี้เขาก็จะออกเป็นสีเขียวๆนะคะ ต้นนี้จะเป็นไม้กราฟนะคะ แล้วก็สองต้นนี้ก็จะเป็นต้นอ่อนนะคะ เขาเริ่มแดงแล้วนะคะ ถ้าต้นที่ยังอ่อนอยู่แต่ว่าเขาออกแดงแบบนี้เนี่ย เวลาที่เขาโตมาเขาจะสวยมากนะคะ ให้ดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้จะแดงไม่เท่าต้นเมื่อกี้เนาะ แต่ว่าเขาก็มีสีสวยเหมือนกันนะคะ ต้องรอดูฟอร์มตอนเขาโตอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็วันนี้มุมเกษตรก็จะเอาพอร์ตที่เขายัง เอ่อ อยู่ในวัสดุ เขาเรียกว่าอยู่ในภาชนะเพาะให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ นี่จะเป็นต้นอ่อนของเรนโบว์เนาะ Rainbow Cactus นะคะ นี่จะเป็นในส่วนของต้นอ่อนนะคะ ต้นอ่อนนี้อายุประมาณ เพาะตั้งแต่เดือนพฤษภา พฤษภามิถุนา พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา หกเดือนนะคะ สำหรับต้นอ่อนพอร์ตนี้เขาหกเดือนนะคะ เพื่อนๆลองสังเกตนะคะว่าแต่ละต้นของเขาเนี่ยสีสันจะไม่เหมือนกันนะคะ บางต้นสีเขาก็จะออกเยอะนะคะ แต่บางต้นก็ยังเขียวอยู่นะคะ นี่เป็นความพิเศษของเรนโบว์นะคะ <coughs> ก็คือ ต้นที่เขาเป็นสีเข้มๆแบบนี้เนี่ย ยิ่งเขาโตสีเขาจะยิ่งเข้มนะคะ ส่วนต้นต้นที่เป็นไม่มีสีอย่างต้นนี้ สีเขาจะออกเป็นเขียวอ่อนเหลืองๆนะคะ เราก็ต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งว่าเขาโตมา สีเขาจะสวยไหมนะคะ แล้วก็ยังมีต้นอ่อนบางต้นที่เพิ่งจะงอกนะคะ เพราะฉะนั้นเมล็ดของเพื่อนๆที่คนไหนที่เพาะไว้นะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ขึ้นก็อย่าเพิ่งถอดใจนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเมล็ดแต่ละแต่ละแต่ละชุดหรือว่าแต่ละเม็ดเนี่ย เอ่อเวลาในการฟักตัวของเขาต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรอก่อนอย่าเพิ่งทิ้งไปนะคะ มีต้นเล็กต้นน้อยต้นใหญ่ต้น ต้นโตอะไรเงี้ย ก็คือเวลาเขาเขางอกออกมาไม่พร้อมกันนะคะ ก็เลยเป็นแบบนี้มันเป็นธรรมชาติของเขานะคะ แล้วก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นถุงที่เราเพิ่งเพาะได้ เอ่อเดือนหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ เขางอกแล้วนะคะ เขายังอยู่ในถุง แบบนี้เนาะ มุมเกษตรแกะให้ดูก็ได้นะคะ ว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเขาเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ เดี๋ยวแกะให้เพื่อนๆดูเนาะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ ยังไม่เคยเพาะนะคะ ก็ มันไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ง่ายๆ เพียงแค่เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจนะคะ ว่า วิธีเพาะเป็นยังไงนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือต้นอ่อนของเขานะคะ จะมีขนปุยๆออกมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ล้ม ต้นนี้ล้ม เราก็จัดการเขานิดนึง เวลาที่เขาเอ่องอกออกมาเนี่ย เขาก็จะเป็นขนปุยๆแบบนี้นะคะ ต้นนี้เนี่ยเขาเพิ่งจะงอกเองนะคะ ขาวๆแบบนี้นะคะ แต่รากเขาชี้ฟ้านะคะ เราก็ทำการขุดหลุมแล้วก็ เอาส่วนของโคนเขา ไปฝังไว้นะคะ เพื่อที่จะให้รากของเขาจมดินเนาะ ต้นนี้จะเป็นต้นอ่อนที่เพิ่งจะงอกออกมานะคะ ส่วนพวกนี้ก็คือเขางอกแล้วก็เริ่มมีขนปุยๆออกมาแล้วนะคะ ต้นอ่อนต้นนี้เห็นไหมคะเพื่อนๆ ต้นนี้เนี่ยเขาเพิ่งจะงอกแต่ว่าเขาเริ่มมีสีแล้วนะคะ ต้นนี้น่าลุ้นมากนะคะ <coughs> เราต้องลุ้นว่าตอนโตเขาจะสีสวยไหมนะคะ พอร์ตนี้เนี่ยอายุเขาแค่ อายุของเขาแค่เดือนเดือนเดียวเองนะคะสำหรับพอร์ตนี้ เดี๋ยวพอเราเปิดให้ดูเสร็จทุกครั้งที่เราเปิดเสร็จนะคะ เราก็ต้องทำการ มัดถุงเขาไว้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเรา เรา เพาะแบบระบบปิดเนาะ เราก็ต้องมัดเขาไว้เหมือนเดิม รอให้เขาโตอีกหน่อยนะคะ เราถึงจะเปิด เขา มาสู่โลกภายนอกนะคะ เราก็มัดเขาไว้เหมือนเดิมนะคะ สำหรับพอร์ตนี้เนี่ยอายุเขาหกเดือนนะคะ อายุหกเดือนเราสามารถที่จะ แยกพอร์ตเขาได้แล้วนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเราก็ต้องเอ่อคอย train เขาก่อนนะคะ ก็คือเอ่อเราไปเปิด เปิดเขาให้โดนอากาศภายนอกเนี่ย อย่างน้อยวันละชั่วโมง สองชั่วโมง ค่อยๆ train ไปนะคะ จนเขาชินกับอากาศข้างนอก เราถึงจะเอ่อแยกเขาออกมาอยู่ข้างนอกได้ ก็คือ เขาเรียกว่าเอาออกมาอยู่ภายนอกได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เราก็ปิดไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ จะมีสองต้นเล็กๆตรงนี้นะคะ อายุเขาปีกว่านะคะ ปีกว่าแต่ว่า เขา ยังต้นเล็กอยู่นะคะ แต่ถ้าใครที่ดูแลดีๆ ใช้วัสดุปลูกดีๆนะคะ ก็เขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ แต่ว่าสองต้นนี้เนี่ยตอนเพาะเราใช้แค่แกลบดำเนาะ เขาก็เลยโตช้านะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เพาะแนะนำให้ใช้พิษมอสนะคะ ถ้าพิษมอสเนี่ยเขาจะโตไวเนาะ อย่างพอร์ตนี้เนี่ยคือเราจะใช้พิษมอสในการเพาะ เขาก็จะโตไวอายุแค่หกเดือน แต่ว่าเขาก็เกือบจะเท่ากับสองต้นนี้แล้วนะคะ แล้วก็สองต้นนี้เนี่ย สองต้นใหญ่นี้อายุของเขา อายุของเขาปีกว่านะคะ สองปีแล้วนะคะ ปีกว่าถึงสองปีนะคะ เขาก็ต้นใหญ่ประมาณนี้แล้วนะคะ ราคาของเรนโบว์ก็จะค่อนข้าง แพงนิดนึง เป็นไม้กระแสนะคะ ที่ราคาค่อนข้างจะแพงแล้วแต่แต่ละช่วงเนาะ ต้นประมาณนี้ก็ สองร้อยห้าสิบ ถึงสามร้อยได้นะคะ แต่ถ้าต้นเล็กกว่านี้ก็จะมี มีราคาตั้งแต่ แปดสิบ จนถึง สาม สี่ ห้าร้อย แล้วกันนะคะ เพื่อนๆก็ลอง ไปหาข้อมูลดูเนาะ แต่ละร้านราคาก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่า เอ่อ ถ้าต้นเล็กๆแบบนี้ก็ แปดสิบ ขึ้นไปมีนะคะ มีขายนะคะ ต้นนี้จะเป็นไม้กราฟนะคะ ไม้กราฟต่อเปอร์เลสเกียนะคะ สำหรับต้นนี้ ต้นนี้เนี่ยจะเป็นชุดเดียวกับสองต้นนี้นะคะ เป็นชุดเดียวกันจาก เอ่อ แยกมาจากพอร์ตเดียวกัน แต่ว่าต้นนี้เราเอามา graft นะคะ เขาก็จะโตไวนิดนึงนะคะ แต่เสียดายสีเขาไม่สวยเท่าไหร่นะคะ วันนี้ไม่มีตัวอย่างดอกให้ดูนะ Rainbow Cactus เนี่ยเป็นแคคตัสที่ดอกค่อนข้างจะมายากนิดนึงนะคะ ก็ไม่มีตัวอย่างดอกให้เพื่อนๆดู แต่ว่าดอกของเขาสวยนะคะ ดอกของเขาสวย เป็นสีชมพู เอ่อ บานเย็นนะคะ แล้วก็ สวยมากนะคะ แต่ว่าวันนี้มุมเกษตรไม่มีตัวอย่างดอกให้เพื่อนๆดูยังไง ถ้า มุมเกษตรเลี้ยงจนเขามีดอกนะคะ มุมเกษตรก็จะเอามาให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นไม้แลมโบเป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ มือใหม่ ก็สามารถหามาสะสมได้ เป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่มุมเกษตรอยากได้มาก ตอนเลี้ยงไม้ใหม่ๆนะคะ อยากได้มากจริงๆ แต่ว่า ก็ ตอนนั้นเนี่ยคือพอเรามือใหม่ปุ๊บราคาหลักร้อยก็คือเรารู้สึกว่าแพงนะคะ จนถึงตอนนี้ก็คือเราเล่นตัวหลักพัน เรนโบว์ก็เลยกลายเป็นไม้ที่ เอ่อ อยู่ในราคากลางๆนะคะ ไม่แพงสำหรับเราอีกต่อไปนะคะ เพราะว่าเราไปเล่นตัวที่ราคาแพงกว่าอย่างพวก พวกตอนนี้มุมเกษตรเล่นสายดอกนะคะ สายดอกเนี่ยจะมีตัวที่ ออกใหม่ๆ ราคาก็จะแพงมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นไม้พวกนี้ก็เลยกลายเป็นไม้ที่เป็นราคากลางๆสำหรับมุมเกษตรนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมารู้จักกับ Rainbow Rainbow Cactus นะคะ ที่เขาเล่นในเรื่องของ สีของขนของเขาแบบนี้นะคะ เราก็พาเพื่อนๆมาดูแค่นี้ก่อนนะคะ ทำความรู้จักกับไม้ต้นนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็เพื่อนๆคนไหนที่มีความรู้ดีๆ หรือว่ามีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเรนโบว์ก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะ แล้วก็ เพื่อนๆคนไหนที่ อยากจะติดตามเกี่ยวกับแคคตัสก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปนะคะ ทั้งเกี่ยวกับเกี่ยวกับแคคตัส แล้วก็เกี่ยวกับการเกษตรปลูกผักอื่นๆ